สวัสดีค่ะครัวง่ายๆ by แบมวันนี้จะนำเสนอเมนู ผักหวานผัดน้ำมันหอย ก่อนที่เราจะไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีกระเทียมสับ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย และผักหวานของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปกันเลย วิธีการทำนะคะ ตั้งกระทะค่ะ รอให้กระทะร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็รอให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่กระเทียมลงไปค่ะ เราจะเจียวให้กระเทียมหอมนะคะ กระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วก็เริ่มขึ้นสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักหวานลงไปเลยนะคะ พอผักหวานยุบตัวแล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ แล้วก็จะผัดนะคะ จากนั้นก็จะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็จะผัดจนเข้ากันแล้วก็สุกได้ที่นะคะ ผัดจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเล็กน้อยได้เลยนะคะ เราจะตักใส่ถ้วยกันเลย โอ้ว้าว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผักหวานผัดน้ำมันหอยของเรา ใครที่ชื่นชอบสามารถลองทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไปเยอะๆนะคะ